ให้ผู้เท่าเข้าก่อนเออนะคะผักควันเอาเข้ไปเลยดินะผักควันเอาเข้าไปแล้วอไปเนี่แม่ไปไหมคุณยายคุณยายเข้าไปไหมเาได้เงินเบ้งมากแบบนีเออเอาเงินเหรียญบาทมาเอ่เออเออเออเอเลอเอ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 เออเอเออเะเ ลูกไปเดิพไปไปขับรไปลูกหาลนม่ไม่เราไปคู่แต่ไม่มีผู้ชายไงก็เลยเอาหลานไปเขาานอ่าอไม่เป็นไร่ะมนนอนได้ไหมมานอนสินสองคนอ่ะมานอนมาัผู้ชายเริไปเริมไปาแต่เต้โลกจังเลย ไก่ขั้นแล้วไหเนี่ยไก่ไม่เหมือนกันเน่ยไม่เห็นกันอีกอีกอีกไก่ขั้นไมเราขั้นหมเปิดเปิดนี่ YouTube ไก่ขั้นเส่ใส่เป็นไ่